สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ ที่ที่เราจะเปิดขายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เราจะเปิดขายที่นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ตุ๊กจะพาอัปเดตภาพบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของที่ดินแนวบ้านสวนนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาถึงแปลงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนกว้าง แปด เมตรนะคะ ถนนระหว่างแปลงกว้าง แปด เมตรนะคะ และถนนรอบวงเวียนนะคะ เป็นเส้นหลักนะคะ กว้างประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายนะคะ เนี่ยค่ะ เฟสซ้ายมือด้านนี้โซน ดี นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมโซน เอ กันค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มมีการติดธงแล้วนะคะ ทีมงานก็เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศของที่ดินที่เราจะเปิดขายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาวนรอบวงเวียนกันสักหนึ่งรอบนะคะ และนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะทีมงานกำลังเตรียมปักธงกันค่ะ จุดนี้นะคะคือโซน เอ ค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ โซนนี้เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้นตารางวาละ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทค่ะ ท่านใดอยากได้ที่ดินราคาพิเศษนะคะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ขณะนี้นะคะก็ได้มีการทำถนนระหว่างแปลงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือโซน เอ นะคะ และถัดจากตรงนี้นะคะ ก็จะมีถนนขั้นนะคะ แล้วก็มีร่องน้ำที่เชื่อมต่อเนี่ยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซน B ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด แปด แปลงเช่นกันค่ะ เนื้อที่เริ่มต้น สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวา ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ นี่คือบรรยากาศอัปเดตนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบคลิกลิงก์เข้ากลุ่มนะคะ รอการอัปเดตอย่างต่อเนื่องได้เลยค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบเลยนะคะ มีทั้งสดและผ่อนนะคะ ที่ดินของเรานะคะ มีทั้งหมด สี่ เฟสนะคะ เฟส A B C D นะคะ เห็นไหมคะ ประปา ไฟฟ้า ผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ อันนี้คือโซน C ค่ะ มีทั้งหมด แปด แปลงเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินของเรานะคะ จะอยู่รอบวงเวียนนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถนนหน้าแปลงกว้างมากๆเลยค่ะ กว้างประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนนะคะ แนวพรีเมียมนะคะ สไตล์นอร์ดิกนะคะ สไตล์แบบเมืองนอกกันเลยค่ะ อากาศดีค่ะ อยู่ใกล้สถานศึกษา ใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะคะ ใกล้คาเฟ่ชื่อดังนะคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ช่วงถนนรังสิตนครนายก กมที่ สามสิบห้า ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรีบคลิกลิงก์เข้ากลุ่มนะคะ แจ้งชื่อและเบอร์ติดต่อนะคะ จำนวนเนื้อที่ที่ต้องการได้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ พบกับตุ๊กแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สำหรับการรับชมค่ะ กราบสวัสดีค่ะ